สวัสดีค่ะอยู่กับช่องณภาภัชรวมพระเครื่อง อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าค่ะ วันนี้มีพระบ้านค่ะมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ราคาพิเศษเลยค่ะพี่ๆค่ะที่รายการละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ สามองค์ห้าร้อยจัดส่งให้ฟรีด้วยนะพี่ๆนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ หรือว่าถ้าพี่ๆสะดวกโอนก็สามารถโอนได้เหมือนกันค่ะพี่ๆช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ นี่เลยด้านล่างนี้เลย ยังคงเป็นเบอร์เดิมลายเดิมเลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า สาม สาม ค่ะ สามารถโทรเข้ามาหรือแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องณภาภัชรวมพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการพระบ้านรายการที่หนึ่งกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังค่ะพี่ๆค่ะ รายการหมายเลขหนึ่งเนาะ นี่เลยค่ะ สวยงามเลยนะพี่นะ ถ้าภาพไม่ชัดเจน ถ้าภาพไม่ชัดเจนยังไงหรือรับชมไม่ทันนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์ น้องมาค่ะพี่ๆแล้วขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆค่ะ สองร้อย บาททุกรายการค่ะ ลองรับชมกันดูนะพี่นะ ชื่นชอบรายการไหนก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่สองค่ะ เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะนี่เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สองค่ะ สองร้อย บาทนะคะ สามองค์ห้าร้อยจัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะพี่ๆนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ รายการนี้รายการที่สองค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สามนะคะพี่ๆเป็นเต่าหลวงปู่หลิวค่ะ รุ่นปลดหนี้ค่ะ วัดไร่แตงทองนะพี่นะ รายการที่สามนะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างสวยงามเลยค่ะ ชื่นชอบรายการไหนอย่าลืมจำหมายเลขรายการนะพี่ๆนะ แล้วก็แจ้ง อี พี นะคะ รายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สี่ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ จังหวัดอยุธยาค่ะพี่ๆค่ะนี่เลย เป็นรายการที่สี่นะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกค่ะ เป็นเหรียญรุ่นกันภัยนะพี่นะ นี่เหรียญเก่าเหรียญสวยเลยค่ะ รายการนี้รายการที่สี่นะคะพี่ขาไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ห้านะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ วัดช้างให้ค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญเก่าเหรียญสวยเลย รายการนี้รายการที่ห้านะคะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงก็แจ้งน้องได้เลยนะพี่ๆนะ รายการที่ห้าค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ รายการหมายเลขหกนะคะ นี่เลยชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะพี่นะ นี่เลยค่ะ รายการที่หกค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้จะเป็นพระ เอ่อ พระสังฆจายนะพี่นะ นี่องค์ใสๆนะคะ นี่เลยปิดทองตรงกลางไปให้ด้วยนะพี่นะ รายการนี้นะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนแจ้งน้องได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่แปดค่ะพี่ๆเป็นสมเด็จนะคะ รายการนี้นะเป็นสมเด็จอกคุดนะคะพี่ๆรายการที่ อ่ารายการที่แปดนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะนี่เป็นพระสมเด็จนะคะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบค่ะพี่ค่ะสวยงามเลยนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่เก้าค่ะพี่ๆเป็นเหรียญเจริญพรนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ ปีหนึ่งเจ็ดค่ะนี่เหรียญเก่าเหรียญสวยเลยนะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามเลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่เก้าค่ะพี่ๆอ่ะสวยๆเลยนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบค่ะ อันนี้จะเป็น อ่า เขี้ยวหนังเสือหรือเปล่าเนาะน้องไม่แน่ใจถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดไปน้องขออภัยนะพี่นะลองรับชมดูนะถ้าชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะคะของเก่าของแปลกนะคะพี่ๆอยากสะสมยังไงก็นี่เลยค่ะจับจองเข้ามาได้เลยค่ะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะรุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกนะด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะนี่เก่าๆสวยๆทุกรายการเลยพี่ๆรับชมกันดูนะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสองค่ะเป็นแหวนนะคะของหลวงพ่อโตค่ะพี่ๆนี่เป็นแหวนเก่าๆสวยๆเลย สวยงามมากๆเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบสองค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบสามค่ะ หลวงปู่สุขนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะพี่นี่ หนาสวยเก่าแล้วก็มีน้ำหนักด้วยนะคะรายการที่สิบสามค่ะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนนะคะแจ้งน้องได้เลยนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ เป็นพระรอดนะคะรายการที่สิบสี่นะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะพี่ๆรายการที่สิบสี่รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้ค่ะเป็นพิมพ์ทอใหญ่ตรงกลางตรงนี้นะพี่นะนี่เลยอ่ะสังเกตดูนะคะนี่รับชมดูได้เลยค่ะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้าค่ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะสองร้อยบาททุกรายการค่ะพี่ๆนะสามองค์ห้าร้อยเท่านั้นนะคะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบหกค่ะเป็นเหรียญฉลุนะคะแต่งฉลุมาของหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบหกนะพี่ๆนะนี่เลยเป็นเหรียญฉลุเก่าๆสวยๆเลยค่ะรับชมพิจารณาดูได้เลย รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์เก่าๆค่ะพี่ๆนี่เลย รายการนี้รายการที่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ เป็นพระร่วงนะคะพี่ค่ะเป็นพระร่วงรางปืนนะ รายการที่สิบเก้านะคะ เนื้อชิ้นเก่าๆหน่อยพี่เนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ เลี่ยมจับขอบไปให้นะ นี่เหรียญเก่าเหรียญสวยเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังพี่ๆรับชมดูนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆนี่เลยเก่าๆสวยๆเลยนะพี่ๆรับชมดูนะคะชื่นชอบรายการไหนก็แจ้งหมายเลขรายการและ อี พี ให้น้องได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆเป็นนางพญานะคะพี่ๆค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะนี่เก่าสวยดีเลยค่ะพี่ๆค่ะรับชมดูนะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ แจ้งหมายเลขรายการแจ้ง อี พี รายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะรายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะพี่ๆเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ยี่สิบสองค่ะนี่สวยงามนะพี่ๆนะรับชมดูนะคะนี่ตรงฐานนะคะก็ เป็นประมาณนี้เลยค่ะ รายการหมายเลขที่ยี่สิบสองนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ วัดเขาบันไดอิฐค่ะพี่ๆปีพศ สองห้าศูนย์สามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ นี่เลยด้านหลังค่ะ นี่ด้านหลังนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ รับชมดูนะคะ ชื่นชอบรายการไหนพี่ๆสามารถโทรเข้ามาได้ตลอดเลยนะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่ๆปิดตาจัมโบ้นะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆขาเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกหนาๆนะ ด้านหลังก็เป็นหลังเอ่อหลังยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ยี่สิบห้านะ ชื่นชอบสนใจถูกใจอย่างไรสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้รุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆเก่าสวยแบบนี้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นหลวงปู่เผือกนะพี่นะรายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะพี่นะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ๆเลี่ยมจับขอบไปให้นะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ เป็นพระเนื้อชินค่ะพี่ขาน่าจะเป็นพระหูยานนะ รายการนี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินเก่าๆค่ะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่ๆรายการต่อไปจะเป็นเป็นรายการที่สามสิบนะคะ นี่เลยพี่ๆเป็นหลวงปู่ดูนะคะพี่ขาเป็นของหลวงปู่ดูนะ เป็นขุนแผนเนาะพี่ๆเนาะนี่เลยอ่ะสวยงามค่ะ เป็นของหลวงปู่ดูวัดสะแกนะคะ ด้านหลังก็มีตะกรุดไปให้นะพี่นะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบค่ะพี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนี่ไปพร้อมถุงแบบนี้นะคะ รายการที่สามสิบค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ เป็นพระสมเด็จค่ะพิมพ์เก่าๆเลยนะพี่นะ รายการนี้นะ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะนี่เลยชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สามสิบสองเป็นนางพญาค่ะพี่ๆรายการที่สามสิบสองนะคะ เก่าสวยเลยนะพี่ๆรับชมดูค่ะรายการที่สามสิบสองค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบสามค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆค่ะวัดบางคลานนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบสามค่ะพี่ๆนี่เลยรับชมดูได้เลย รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบสี่ค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงปู่สุขค่ะพี่ๆรายการที่สามสิบสี่นะ พี่ๆรับชมดูนะคะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะคะ สนใจถูกใจรายการไหนก็สามารถแจ้งเป็นหมายเลขรายการและ อี พี ได้เลยนะพี่นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่สามสิบห้าค่ะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรค่ะ รายการที่สามสิบห้านะคะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สามสิบห้านะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบหกค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้ค่ะนี่เก่าสวยเลยค่ะพี่ๆรับชมดูนะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งน้องได้เลยนะพี่นะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบหกค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ อันนี้เป็นเหมือน เป็นพิมพ์เหรียญหล่อโบราณนะคะพี่แล้วก็มีเป็นพระกิ่งอยู่ด้านหน้านะคะ รายการนี้นะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดไปน้องขออภัยนะพี่นะ นี่เลยค่ะรายการที่สามสิบเจ็ดรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สามสิบแปดค่ะพี่พี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะ รายการที่สามสิบแปดนะ นี่เลยด้านหลังนะคะ สวยงามค่ะพี่หารายการนี้รายการที่สามสิบแปดค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สามสิบเก้าค่ะ หลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะพี่พี่รายการที่สามสิบเก้านะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่พี่โทรกันเข้ามาได้เลย จับจองได้เลยนะคะ รายการที่พี่พี่ถูกใจนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเก้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบค่ะพี่พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ วัดตะโกค่ะพี่ขานี่เลยสวยงามเลยนะกรอบก็เก่าสวยดีค่ะพี่ขานี่เลยรายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆพิจารณาดูนะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบค่ะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆ อันนี้จะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทับนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะ เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ นี่เลยเก่าๆสวยๆปิดทองลงรักไปให้เรียบร้อยด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สี่สิบสองค่ะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะเหรียญหล่อโบราณนะคะ นี่เลยสวยงามแบบนี้เลยนะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสองค่ะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สี่สิบสามค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ เลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามเลยนะพี่นะรายการที่สี่สิบสามค่ะพี่ๆอ่านี่รับชมดูได้เลยนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สี่สิบสี่ค่ะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะ รายการที่สี่สิบสี่ค่ะพี่ๆเหรียญเก่าๆสวยๆเลยนะพี่ๆพิจารณาดูนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่สี่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็น เป็นพระเนื้อชินนะพี่นะก็น้องไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ ดูเก่าๆเลยค่ะ นี่รับชมดูได้เลยค่ะ เป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สี่สิบหกค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ วัดหนองโพนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะ สองสี่แปดสองนะคะ ปีพศค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะนี่ด้านหน้าด้านหลังสวยงามเลยนะคะ พี่ๆรับชมดูได้เลย ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะคะ สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สี่สิบแปดค่ะ เป็นเหรียญนั่งพานนะคะ ของหลวงปู่ทิมค่ะ วัดละหารไร่ค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เหรียญเก่าเหรียญสวยเลยนะพี่นะรับชมกันดูค่ะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่นะ ราคาพิเศษเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่เลย พิจารณาดูก่อนได้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะพี่ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ พี่ๆรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ปีพศสองห้าสามหนึ่งค่ะพี่ๆเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะ เก่าๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบเก้า ค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ ห้าสิบ ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆค่ะ เป็นพระสมเด็จเลี่ยมอยู่ในกรอบนะคะ รายการนี้รายการที่ ห้าสิบ ค่ะพี่ๆนี่ เก่าสวยเลยนะพี่นะ รายการที่ ห้าสิบ นะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รายการที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ ปี หนึ่งเจ็ด ค่ะ นี่เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ห้าสิบสอง ค่ะ อันนี้เป็นพระปิดตานะพี่นะ ของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ค่ะ รายการที่ ห้าสิบสอง ค่ะ รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ ห้าสิบสาม ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่เลี่ยมอยู่ในกรอบนะพี่นะ นี่เลยค่ะ รายการที่ ห้าสิบสาม นะคะ เป็นรุ่นพิเศษเหมือนกันเลยนะพี่นะ แต่ว่าคนละเนื้อเลยนะคะพี่ค่ะ รายการที่ ห้าสิบสาม ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ห้าสิบสี่ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะ รายการที่ ห้าสิบสี่ นะคะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนพี่ๆสามารถโทรเข้ามาแจ้งน้องในไลน์ได้เหมือนกันนะพี่นะ รายการที่ ห้าสิบสี่ ค่ะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ ห้าสิบห้า ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ รายการที่ ห้าสิบห้า ค่ะ นี่เลยสวยงามทุกรายการเลยพี่ๆพิจารณากันดูนะ รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ ห้าสิบหก ค่ะพี่ๆเป็นพระยอดธงนะคะ รายการที่ ห้าสิบหก นะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ เป็นเหรียญแปดรอบนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ ห้าสิบแปด ค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ อันนี้ไม่ได้ตัดปีกเนาะพี่เนาะเก่าๆค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ ห้าสิบแปด นะคะ เก่าๆทุกรายการเลยพี่ๆรับชมกันดูนะ รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ห้าสิบเก้าค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ ของหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหล่อโบราณเก่าๆเลยนะพี่นะรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบเก้านะคะพี่ๆรายการที่ห้าสิบเก้าค่ะนี่เก่าๆสวยๆเลยค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่หกสิบค่ะพี่ๆเป็นเหรียญเงินนะคะ เป็นเหรียญเงินจีนนะเหรียญโบราณเหรียญสะสมของจีนนะคะพี่ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่หกสิบนะคะ พี่ๆรับชมดูนะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกสิบเอ็ดค่ะ อันนี้เป็น พระอะไรน้องไม่แน่ใจนะคะ เป็นพระเนื้อชินเนาะเก่าๆค่ะพี่ค่ะ รายการที่หกสิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกสิบสองนะคะ อันนี้เป็นเหมือนหนุมานเชิญธงนะคะ พี่ๆค่ะด้านในเนาะ เป็นเหมือนงานแกะมานะคะพี่ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่หกสิบสองนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่หกสิบสามค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาพิมพ์ขี้ตานะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หกสิบสามค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่หกสิบสี่ค่ะพี่ๆเป็นแหวนนะคะของหลวงพ่อโตค่ะ รายการที่หกสิบสี่นะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่หกสิบห้าค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ รายการที่หกสิบห้านะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะคะ สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการที่หกสิบห้าค่ะพี่ๆรายการต่อไปจะเป็นรายการที่หกสิบหกค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณพระพุทธชินราชนะพี่นะเลี่ยมจับขอบข้างไปให้นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่หกสิบหกค่ะพี่ๆค่ะนี่รับชมดูได้เลย รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกสิบเจ็ดค่ะพี่ๆเป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ รายการที่หกสิบเจ็ดนะ เก่าสวยเลยพี่ๆรับชมดูนะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หกสิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่หกสิบแปดค่ะ เป็น หลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ รายการที่หกสิบแปดนะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่หกสิบเก้าค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ รายการที่หกสิบเก้านะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนพี่ๆสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะ รายการนี้รายการที่หกสิบเก้าค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่เจ็ดสิบค่ะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ รายการที่เจ็ดสิบนะพี่ๆนะ รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ เป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่ค่ะ รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดเป็นเบี้ยแก้นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะ เลี่ยมเปิดหน้าไปให้แบบนี้เลยค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสองค่ะ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ นี่วัดช้างให้นะคะ ด้านหลังก็เป็นหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่เจ็ดสิบสามค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์เก่าๆค่ะ รายการที่เจ็ดสิบสี่กันเลยค่ะพี่ค่ะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ วัดช้างให้ รายการที่เจ็ดสิบสี่นะพี่ๆนี่เลยด้านหลังก็เป็นหลวงปู่ทิมนะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่เจ็ดสิบห้านะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่เจ็ดสิบหกค่ะ เป็นพระเนื้อชินนะคะ เป็นพระซุ้มเส้นคู่นะพี่นะ ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรเนาะ พี่ๆลองรับชมดูค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ เป็นพระพิฆเนศเนาะพี่เนาะ รายการนี้ก็องค์เก่าๆพิมพ์เก่าๆค่ะ รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดสิบแปดค่ะพี่ๆนี่เลยเป็นเหรียญหล่อโบราณ น้องไม่ทราบหลวงพ่อนะคะพี่ค่ะ รายการนี้นะเป็นรายการที่เจ็ดสิบแปดนะคะพี่ค่ะนี่เลยนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะนี่เลย รายการที่เจ็ดสิบเก้าค่ะ รายการต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่แปดสิบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะพี่นะนี่เลย แต่คนละพิมพ์คนละแบบเนาะ คนละเนื้อนะคะ เป็นรายการที่แปดสิบรายการสุดท้ายนะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนก็นี่เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า สาม สาม สามารถโทรเข้ามาหรือแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องณภาภัชรวมพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ